มารุ 027 จัดให้เสร็จเด็ดดุดันตัวนี้ 25,900 บาท สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ตอนนี้ครับเรากลับมาอยู่กันอีกครั้งกับ คอมเซ็ต JIB ในรุ่น Maru 027 นะครับ ตัวนี้เด็ดๆเลย เป็นสเปค AMD ครับ CPU AMD การ์ดจอ NVIDIA และที่สำคัญเลยนะครับ จัดสเปคได้ไม่มีเพลีย เพราะว่าเขาสามารถ custom ได้เพิ่มแรมเปลี่ยนการ์ดจอใส่ชุดน้ำอะไร add-on เพิ่มเติมไม่ได้ ไม่ fix ไม่จำกัดปรับแต่งได้ตามใจต้องการนะครับและสำหรับคอมเซ็ตเซตนี้เอง 25,900 บาท ฮาร์ดแวร์ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับ เริ่มกันที่ CPU ครับ เป็น AMD Ryzen 5 5600X นะครับ ของเด็ดตัวแรง Overclock ได้ ถัดมาครับกับการ์ดจอใครไม่ lag แต่ GALAX แน่นอน ตัวนี้เป็น GALAX RTX 3060 สีดำดุและแรงมากๆนะครับ เล่นเกมไม่มี lag แน่นอน ส่วนเมนบอร์ดครับ 4 สล็อตตัวคุ้มกับ Gigabyte B550M DS3H RAM ครับตัวนี้เป็น CORSAIR VENGEANCE LPX นะครับ ตัวคุ้ม 16 GB bus 3,200 MHz SSD ครับ ตัวนี้เป็น WD Black SN770 500 GB เป็น M.2 PCI Express Gen 4 ของแรงจุเยอะแน่นอน และ power supply ครับ ตัวนี้เป็น Corsair CV 650 650 วัตต์ 80 พัทบรอนจ่ายไฟให้กับการ์ดจอสบายเหลือๆแน่นอนครับ และสุดท้ายครับกับเคสตัวนี้เลยดำดีดูดุดันกับเคส Montech Skylight เป็นเคส Airflow หน้าตะแกรงให้พัดลมมา 3 ตัว เย็นสะใจและดุดันมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับสเปคนี้มี RGB มาด้วยนะ ด้านหน้าเป็นเส้นๆนะครับอ่ะสเปคนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบประสิทธิภาพกันเลยครับ ไปชมกันเลย มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม Valorant ครับ เกมนี้ปรับกราฟิกไปที่ High ความละเอียดเป็น 4K นะครับ เริ่มยิงกันได้เลยวันนี้ ควักปืนมาขอนิ่งๆ ยิงเน้นๆหน่อย frame rate โอ้โห นี่ 300กว่าเฟรมนะครับ 300ถึง400 เฟรมโหดมาก นี่ปรับ 4K ใช่ไหมเนี่ยแล้วมันโหดขนาดนี้ โอ้โห โดนยิงไปนิ่มๆ อุ้ย โดนทิ่มอีกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า frame rate จะเยอะก็ตามนะแต่ฝีมือก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ นี่แหละอย่างไรก็ตามครับ เราเล่นเกมใช่ไหมอุณหภูมิ CPU เนี่ย 77 องศานะครับ และอุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ 62 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ร้อนนะฮะ ไม่เกิน 80 สำหรับ CPU อย่าลืมนะครับ ถ้าเทียบกับตัว 5600 ธรรมดา ตัวนี้เป็น 5600X ครับ TDP จะสูงกว่า ดังนั้นอุณหภูมิก็จะสูงกว่าเป็นธรรมดาด้วยนะครับ แต่ก็ประสิทธิภาพก็สูงกว่าด้วยเช่นกันนะฮะ สามารถ overclock ปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เล่น Valorant เนี่ย frame rate 200-300 เฟรมขนาดนี้ครับ บอกเลยว่าจับคู่กับหน้าจอดีๆ ได้สบายๆ แน่นอน ช่วยยกระดับการเล่นเกมได้เยอะมากที่เหลือขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับว่าจะยิงโดนหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ มาต่อกันครับกับเกม PUBG นะครับ ปรับกราฟิกคุณภาพเป็น High นะครับ ความละเอียดเป็น 2K เกมนี้นี่โอ้โห frame rate ไม่ต่ำกว่า 90 นะฮะ แต่แตะร้อยต้นๆ 90 ถึง 100 เฟรมนะครับ มีป่า มีหญ้า มีพวกวัชพืช เศษผักบุ้งตำลึงอะไรก็ตามแต่นะฮะสะระแหน่จอกแหน ขึ้นเต็มไปหมดเขียวๆหน่อย แต่เรื่องการเล่นเกมครับนี่ เอียงยิง เอียงยิง ยิงนิ่งๆ โดนสวนกลับดับคาที่ frame rate ครับได้ประมาณ 110 เฟรมตอนที่ตายนะครับ ซึ่ง frame rate ก็มีแกว่งบ้างเป็นบางช่วงแล้วแต่ฉากและแต่ช่วงด้วยนะครับ แต่เล่นเกมยังไงก็ลื่นนะ เห็นไหมเนี่ยแทบจะไม่กระตุกเลยนะครับเนี่ย ไม่กระตุกเลยดีกว่า ไม่มีคำว่าแทบไม่กระตุกเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่า frame rate มันเกิน100แล้วไงทำให้ภาพมันลื่นมากนะครับ จับคู่กับหน้าจอแบบ High Refresh Rate ได้แบบสบายๆ ใช้แรมไป 9.5 กิกแรมก็เหลือๆครับไม่ต้องเพิ่มอะไรและยังสามารถเล่นเล่นเล่น PUBG นะ แล้วก็ยัง stream เกมได้นะครับ 2 in 1 เล่นไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อุณหภูมิตัวเครื่องก็ 82 องศาเซลเซียสใช้ CPU ไปประมาณ 30-50%นะครับ โดยรวม PUBG เล่นได้พร้อม stream ได้ ความละเอียดสูงๆ ภาพสวยๆ ได้แน่นอนครับ มาต่อกันที่เกม Overwatch ครับ เกมนี้ปรับกราฟิกไปที่ High Quality เป็น 4K เกมฟรี ภาพสวยๆ สดใสนะฮะ สดใสแต่ไม่ร่าเริง เพราะว่าโดนเขากระทืบอยู่ตอนนี้ frame rate นะครับ 4K นะ 140 เฟรม โอ้โห นี่เล่นเป็น Mercy heal กันแบบดุเดือดเลือดสาดนะครับ เพื่อนนี่ก็เอาไปแจกเลือดโดน damage กันรัวๆ อะไรจะขนาดนี้แต่ frame rate ก็ไม่ drop ครับ คือใครใช้งานร่วมกับพวกหน้าจอ 144 Hz แบบ 4K แล้วมาเล่น Overwatch เนี่ย คุณสามารถทำได้สบายเลยนะฮะ และแรมครับก็ใช้เป็นไม่เยอะด้วยประมาณ 9.7 กิกะไบต์เท่านั้นครับ ส่วนการทำงาน CPU การ์ดจอก็ชิลๆนะครับ Overwatch ถือว่าเป็นเกมภาพสวย แต่กินสเปคไม่หนัก แล้วก็เล่นได้สนุกมาก ไปลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ เล่นแล้วอย่าลืม stream นะ เพราะว่าเซตนี้สามารถ stream ออกได้ 2 ช่องทาง 3 ช่องทางได้แบบสบายๆแน่นอนครับ มาต่อกันครับกับเกม Spider-Man ครับ ปรับกราฟิกเป็น High นะครับที่ความละเอียด Full HD เกมนี้ก็กินสเปคเอาเรื่องนะ ปรับ High นี่ก็ต้องกระตุกบ้างอะไรบ้างนะคอมไม่แรง แต่ที่ผมเล่นมาคือแบบไม่กระตุกเลยนะฮะ นิ่ง ๆ วิ่งสบาย เจอบอสเจออะไรใส่เข้าไปทีสองหมัดตบด้วยเท้าตามด้วยหมัดหลังหมัดทุบมาไม่โดนบีบคอหนึ่งทีอื้อ frame rate 100กว่าเฟรมนะครับ cutscene อะไรก็ไม่ต้องห่วงเลย ใช้แรมไป 9.2 กิกะไบต์เท่านั้นครับ แรมนี่เหลือๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าแรม 16 ยุคนี้ยังเพียงพออยู่กับการใช้งานนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยใช้ไปประมาณ 100%เต็มไม่มีคอขวดนะครับ อุณหภูมิ 63 องศาเซลเซียส ส่วน CPU 75 องศาเซลเซียสครับ และสังเกตดูครับ เงาสะท้อนที่พื้น เงาสะท้อนในกระจกต่างๆ เนี่ยทำได้อย่างสมจริง Ray Tracing จัดเต็มนะฮะ นี่ครับ โดนทุบหลบได้ทันท่วงทีไม่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยเห็นไหมการสะท้อนต่างๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยเลย ถ้าเกม Spider-Man เล่นได้ และเล่นลื่นขนาดนี้นะครับ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็ทำได้ดีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกม Triple A Spider-Man Marvel Remaster ครับ เรื่องประสิทธิภาพจากที่เราได้เห็นไปแหมแรงสะใจ 25,900 บาทนะครับ ของดีพิมพ์นิยมนะครับ ปัญหาไม่ต้องกลัวมี เพราะว่า CPU ตัวนี้เป็น AMD Ryzen 5 5600X ครับ การันตีคนใช้งานกันอย่างเยอะแยะมากมาย รวมถึงการ์ดจอก็เป็น NVIDIA ด้วย ใช้งานได้ดีไม่มีจุกจิกเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับ ขอแค่คุณปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมนะ และนอกจากนี้ครับยังสามารถทำงานต่างๆได้ทำกราฟิกตัดต่อวิดีโอหนัง 2K เล่นเบราว์เซอร์ Facebook YouTube นะครับ และยังสามารถเพิ่มแรมได้ในอนาคตด้วยโดยไม่ต้องถอดของเดิมออกนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซ็ตคุ้มนะครับในราคา 25,900 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th นะครับ สั่งตอนนี้ส่งถึงทันทีภายใน 6 ชั่วโมง มีคอมเซ็ตให้เลือกซื้อมากกว่า 100 เซตเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยยังได้รับส่วนลดรวมถึงของแถมอีกเยอะแยะมากมายในแบบที่จัดสเปคเองไม่ได้แน่นอน และนอกจากนี้นะครับผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือนที่ JIB นะครับ และ Exclusive สุดๆ เลยคือเรื่องการรับประกันเมื่อซื้อไปแล้ว ภายใน 30 วันเกิดมีปัญหาอะไรเสีย ยกมาเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ในทันทีนั่นเองนะครับ คุ้มกว่านี้ที่นี่ที่เดียวครับ ที่ JIB ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย